สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับ ซึ่งจริงๆ เครื่องนี้ผมต้องรีวิวตั้งแต่เดือนกันยายน แต่ครั้งนี้เราเกินมานะครับ นี่เดือน October แล้วเดือนเขาเรียกไง นี่นะครับ เดือน October แล้ว นี่เดี๋ยวเครื่องนี้ก็ได้ นี่ ครั้งนี้คือเดือนตุลาแล้วนะครับ คือเราถ่ายไปเราก็ลืมรีวิวนะครับ ซึ่งเราจะมารีวิววันนี้เนาะ นี่นะครับคือเจ้า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี หลังจากการใช้มาเดือนดึงเต็มๆเลยนะ กับเครื่องนี้นะครับ ก็เจอทั้งปัญหาเหมือนกันนะ ผมโชคดีที่ผมรีวิวมา ที่ผม test ใช้มาประมาณเดือนครึ่งเนี่ย โชคดีที่ผมใช้มาประมาณเดือนครึ่ง ผมเจอปัญหาหนึ่งแล้วที่เกิดกับเครื่องนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะ เป็นปัญหาที่ผมรับไม่ได้กับ rate ราคาเกือบ ห้าหมื่น ของเครื่องนี้นะ โอเค เรามา มาเรามาดูข้อมูลก่อนเลยแล้วกันเนาะนะครับ เครื่อง เครื่องนี้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะ หกจุดเก้า นิ้ว หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Infinity O นะครับ ความละเอียดสูงสุด สามพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับผม แล้วก็อัตราส่วนอยู่ที่ สิบสาม ต่อ สาม ต่อ เก้า อัตรา อัตราส่วนจะขนาดไหน จะ จะเยอะไปขนาดไหนนะครับ แล้วก็ refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี เอช ดี สิบ สิบ พัท นะครับ เอช ดี อาร์ สิบ พัท เนาะ เครื่องนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จริง แต่มันไม่ได้เปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อเราลองกดไปที่ นี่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 แบตเตอรี่นะครับ เนี่ยมันไม่ เนี่ยผมเปิดเอาไว้แบบให้มันสลับสลับไปมานะ นะครับ เนี่ย คือจอมันก็ไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่ตลอดหรอกเนาะ มันก็จะ drop ลงมาหรือ drop ลงมาบ้างนะบางทีนะครับ มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันจะใช้ตอนช่วงที่แบบเล่นเกมหรือใช้เล่นหนักๆจริงๆ มันก็จะปรับของมันเองนะครับ แล้วก็จอเป็นจอเป็น Gorilla Glass เจ็ด นะ ครอบกระจกหน้านะครับ กันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด เนาะ ซึ่งเครื่องนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องลงน้ำนะ ยังไม่ได้เอาลงน้ำนะครับ ในเครื่องนี้เนาะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบด้วย One ยู ไอ นะครับผม One One ยู ไอ สอง จุดสักอย่างนี่แหละเนาะนะครับ ชิป ชิปเป็น Snap ชิปเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ คือ เออ ถ้าปีหน้า Note Note ยี่สิบเอ็ดมาหรือ Note สามสิบนะ ขอเป็น Snapdragon ได้ไหม <laughs> คือรู้สึกว่าชิปเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบเวลาเล่นเกมเล่นเกมคือ เวลาเล่นเกมอย่างเช่นแบบเล่นเกมแล้วเราปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดเนี่ย มันจะเกิดปัญหาหนึ่งคือเครื่องอัด มันก็มันก็ไม่กระตุกหรอก มันจะกระตุกบางรอบคือ มันจะมีบางช่วงที่มันกระตุกนิดนึงนะครับผม หรือถ้าเราอัดหน้าจอไปด้วยเนี่ย โอ้โห ยิ่งแล้วมันใหญ่เลย ยิ่งหนักเลยนะครับ อัดหน้าจอไปด้วยคือ เกมนี่คือ กระตุกแบบ มันก็มีกระตุกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย คือมันดูมันเล่นมันไม่ smooth นะครับ คือ ห้าหมื่นอะเอาดีๆหน่อยนะครับ อืม ถ้าปีหน้าเอา Snap มาก็ดีอย่าง ขอเปรียบเทียบได้ไหม อย่างเสี่ยวมี่มีสิบ T Pro เนี่ย เครื่องหมื่นสี่นะอ่ะผมขอเอาตัวรุ่นรองท็อปนะครับหมื่นสี่นะ ราคาอยู่ที่หมื่นสี่แต่ให้ Snap แปดหกห้า โอ้โห แล้วคือ <laughs> คือ ตอนนั้นที่ถ้าคนไหนเห็นใน status ที่ผมโพสต์ลงเฟซไปเนี่ย ที่ผมโพสต์ลงเฟซไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่นี่ นี่ ถ้าเห็นใน status ที่ผมโพสต์ลงเฟซไปเนี่ย เนี่ยผมโพสต์เลยเนี่ย มือโน้ตยี่สิบในมือสั่นเนี่ย คือราคามันแบบ เอาเรื่องอะ <laughs> คือ ราคาเอาเรื่องไม่พอ สเปคให้มาสุดจัดนะครับผมสุดจัดประหลัดบอกเลย เขาพูดคำนี้เลย มีมีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนี่เรื่องปกตินะ ลำโพงเป็นสเตอริโอ ปรับจูนด้วย เอ เค จี นะครับ ถือว่าอันนี้ผมชอบลำโพงเสียงดีนะครับเครื่องนี้ แล้วก็ ROM มีให้เลือกอยู่ สอง อันคือ สองห้าหก กับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ แรมอยู่ที่ สิบสองจิกนะ การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะ นะครับ ความละเอียดกล้องหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ในเลนส์ normal แล้วก็ความละเอียด ของเลนส์ Ultra Wide ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเนาะ แล้วเลนส์ tele ก็อยู่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ และสามารถ periscope สู่ ซูมได้ ห้า เท่าเนาะ แล้ว optical zoom สูงสุดได้ ห้าสิบ เท่านะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ optical zoom นะ แบบซูม ห้าสิบ เท่า แต่ผมใช้นะครับ แต่ผมใช้นะ เพราะว่า คือไม่รู้ว่าช่วงนี้ผมเห่ออยู่หรือเปล่านะ แต่ผมใช้บ่อยมากนะครับกับเครื่องนี้นะ แล้วก็ มีเทคโนโลยี Duo Focus เอ้ยมีเทคโนโลยีดู Duo Pixel พร้อม Laser Focus นะครับ ซึ่ง Laser Focus ครั้งนี้ผมขอตำหนิเรื่องหนึ่งคือเวลาถ่ายกับกระจกเนี่ยสมมติว่าเราจะถ่ายวิวข้างนอกแล้วมันมีกระจกบังอย่างนี้ใช่ไหม ตัวกล้องมันจะไม่สามารถโฟกัสได้ครับ มันจะไม่ยอมโฟกัสให้ นะ ที่ผมเจอมามีปัญหาที่ผมหงุดหงิดมากนะ เครื่องไม่ยอมโฟกัสให้ เราต้องกดวิธีแก้ไขนะครับ คือ ไปที่มอเนาะ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่โหมดโหมด Pro เนาะ ไปที่ เอ็ม เอฟ นะครับ ต้องปรับโฟกัสด้วยตัวเอง นะครับ เนี่ยปรับ เราก็สไลด์ไปว่าจะให้โฟกัสยังไงนะครับ เพราะภาพมันจะเหมือนมันเหมือนเซ็นเซอร์มันตรวจกระจกอะนะครับ แล้วก็สองเลย ที่เหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในโน้ตยี่สิบนะครับ ก็คือ นี่นะฮะภาพก่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่คือตอนช่วงที่ผมถ่ายเสี่ยวมี่นะครับ นี่ การถ่ายอย่างนี้ ถ้าผมใช้ Galaxy Note สิบ Plus เนี่ย ถ้าผมถ่ายอย่างเงี้ย กล้องโฟกัสทันทีนะ แต่ Note ยี่สิบ ผมกดโฟกัสตรงเนี้ยหลายรอบมาก แล้วกล้องก็โฟกัสได้แล้วก็หลุดนะครับ เหมือนเลเซอร์โฟกัสมันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ นี่ก็พูดกันตามตรงนะ นี่นะครับ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะ เรา อันนี้รูปนี้ที่ผมถ่ายได้ให้มันโฟกัสเนี่ย เพราะว่าผมกดให้มัน ผมกดโหมดเมื่อกี้นี่แหละ โหมด Pro นะ แล้วก็ปรับที่ เอ็ม เอฟ นะครับ ปรับเป็น manual focus เลย คือจะผมจะปรับเองนะครับ นี่ คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับโทรศัพท์ rate ราคานี้นะครับ เป็นสิ่งที่น่าหงุดหงิดนะ วี โอ แปด เค ถ่ายถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ไม่แนะนำ เพราะว่ามันเหมือนมีไว้เก๊กเฉยๆว่าเรามีนะครับ จริงๆก็ แปด เค ก็ใช้ไม่ได้เรื่องหรอก เขาพูดตามตรงนะครับ ถ่ายก็มีย้วย กันสั่นก็ไม่มี คือในยุคนี้ แปด เค อย่าเพิ่งใช้นะครับ ถ้าใช้อ่ะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมยังดียังดีกว่านะ แล้วก็ Super Slow Mo ทำได้ เก้าร้อยหกสิบ เฟรม ก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ อ่ะ กล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล พร้อม Dual Pixel นะครับ นี่นะ นี่ Dual Pixel กล้องหน้านี่ถ่ายโอเคอยู่นะ เท่าที่ผมลองถ่ายนะครับ นี่ นี่นะ เนี่ย มันก็ถ่ายโอเคนะกล้องหน้านะครับ นี่นะ นี่นะครับ เนี่ยเวลาถ่ายแล้วมันหน้าผม beauty ขึ้นด้วยนะครับ นี่ จริงๆ ตรงเนี้ย ถ้าคนไหนเป็นผู้หญิงชอบนะ ตรงเนี้ยจริงๆผมมีสิวนะ แต่ตรงเนี้ยมันก็ไม่มีนะครับ มันก็ถือว่าดีเนาะ หรือถ้าคนไหนไม่ชอบก็ไปปรับปิดได้นะ อืม นะครับ เครื่องนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลย Super Fast Charging รองรับสูงสุดแค่ ยี่สิบห้า วัตต์ คือเรท ห้าหมื่น ให้ ยี่สิบห้า วัตต์ และรุ่นเก่า เฮ้ย ไม่ไม่เรท ห้าหมื่น รองรับ Fast Charge ยี่สิบห้า วัตต์ แต่รุ่นเก่ารองรับ Fast Charge สูงสุด สี่สิบห้า วัตต์ เฮ้ย นี่คืออะไร รุ่นใหม่ต้องพัฒนานะครับ อืม ผมพูดเลย แล้วก็แต่อย่างน้อยก็ไม่เหมือนบางแบรนด์ แบรนด์ผลไม้แบรนด์ผลไม้นะครับ ก็ได้ทำการตัดหัวชาร์จออกทุกรุ่นเลย เรทหมื่นต้นๆ สองหมื่นต้นๆ สองหมื่นปลายๆ สามหมื่นเกือบห้าหมื่นนี่ก็มีนะ ตัดหัวชาร์จออกนะครับ คือ คือ ไอ้บางมีแบรนด์หนึ่งตัดหัวชาร์จออกหมดเลย แต่อย่างน้อยก็ดีแบรนด์นี้ให้ ยี่สิบห้า วัตต์มาก็โอเคนะครับ นี่เหมือนบางแบรนด์ที่ต้องให้ซื้อเพิ่มอีก หกร้อยเก้าสิบ บาท ขอแซะนะ อันนี้ขอแซะนะครับ เพราะว่า ผมก็ลังเลอยู่ไอ้ไอ้เครื่องนั้นนะ แต่ก็ อืมมันมันมันไม่แถมหัวชาร์จอะแต่ผมก็งงอะทำไมไม่แถมนะครับ เนาะ แล้วก็ แล้วก็นี่นะครับผม เดี๋ยวผมขอพูดแล้วกันตัวที่ผมซื้อมานะครับ เป็นตัว ห้าร้อยสิบสองจิกนะ เห็นไหมห้าร้อยสิบสองจิกนะครับ นี่ ห้าร้อยสิบสองจิกนะ ผมซื้อมาในราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะ แต่จริงๆ ตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ย ผมซื้อช่วง pre-order จะเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบหกจิก อัพเป็นสักเป็นห้าร้อยสิบสองจิกนะ ก็จะอยู่ที่ ผมจ่ายแค่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ผมอัพเป็นตัว ห้าหนึ่งสอง นะ นี่นะครับ ผมตอนนั้นเนาะ นี่ แล้วก็ข้อดีนะครับ ชาร์จแบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาเคลมได้จริงๆ คือชาร์จแบตเร็วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้น มันไม่เหมือนตัวเก่านะ แล้วก็ เล่นเกม เล่นเกมดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ย ถ้าเราไม่อัดหน้าจอนะ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เล่นมันมากกับ พับจี นะครับ ผมลอง test กับเกม พับ จี Mobile นะ เดี๋ยวหาคลิปก่อน นี่นะครับ เนี่ยคือตอนที่ผมเล่นเกมนี้ผมอัดคลิปไปด้วยนะ อันนี้ปรับแบบปรับไม่สุดนะครับ เนี่ย เห็นไหม คือการเล่นเกมเนี่ย ผมถือว่าชอบนะ มันเล่นลื่นนะครับ เนี่ย ให้ดูให้ให้ให้คุณผู้ชมตัดสินจากการดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะ กับการที่เล่นแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ผมชอบ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือค่อนข้างที่จะเร็วนะ นี่ลองดู นี่ ติดเลยนะครับ แค่นิ้วนิ้วแตะก็ติดเลยเนาะ แล้วก็แล้วก็ปากกา ใช้ได้ดีเหมือนกัน นะครับ ดีกว่าโน้ต ดีกว่าโน้ตโน้ตโน้ตสิบพัทนะ แต่ก็มีความคล้ายอยู่นะ คือ option มันก็ เปลี่ยนใหม่อ่ะ เป็นแบบเก้า millisec อะไรอย่างนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องการจดเลคเชอร์ เออ บางคนตอนรอบแรก ตอนที่ผมซื้อโน้ตยี่สิบมาผมก็งง จดเลคเชอร์ เฮ้ย เราไม่ได้ใช้หรอกจดเลคเชอร์ เพราะว่าเราก็แบบเรียน เราไม่ได้จด ไปไปมา เฮ้ย ได้ใช้ <laughs> คือได้ใช้นะครับนี่ เนี่ยตอนช่วงแบบ อันนี้ได้ใช้ที่โรงเรียนเลยนะครับ ผมพูดเลย อันนี้ได้ใช้ที่โรงเรียนนะ เนี่ยตอนจดเลคเชอร์เนี่ย นี่นะครับเนี่ย หากัน อันนี้นะครับ คือการตอนที่ช่วงติวนะ ผมจดเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ย จดหมด นี่นะ แล้วก็จะมี
และเข้าใจว่า และเข้าใจว่า เพราะเหตุนี้เอง
นี่เนี่ยนะครับ
เพราะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะสมมติเราจะจดตามอย่างเงี้ยเออเราแบบบางทีเราฟังครูไม่ทันอย่างเหตุการณ์เมื่อกี้นี้เลยเนี่ยที่เขาครูเขาพูดว่าและว่าเนี่ยผมยังจดอยู่ที่ตรงการตัดสินใจอยู่เลยและและและเขาว่าและว่าเนี่ย มัน นี่และคำแล้วและว่ามันอยู่ไกลอะนะ แต่ผมก็แบบให้ฟังไม่ทันอะแล้วก็มาย้อนดูคลิปได้นะว่าตอนนั้นครูเขาพูดอะไรไปบ้าง เออนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ของโน้ตยี่สิบที่ผมชอบเรื่องนึงเลยนะแล้วก็เรื่อง การถ่ายคลิปวิดีโอ กับการถ่ายคลิปวิดีโอนี่ถือว่าโอเคนะครับบางคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจาก Channel Theycallmepete มีบางคลิปที่ใช้ Note ยี่สิบ Ultra ถ่ายด้วยนะ นะครับ นะฮะก่อน เนี่ยบางคลิปนะครับผมใช้ Note ยี่สิบ Ultra ถ่ายด้วยอย่างแบบ นี่เดี๋ยวให้ดู อย่างเนี้ยอันเนี้ยนะครับคลิปรถสิบล้อนะก็เนี่ยคือการตัดคลิปของผม คือคลิปเนี้ย ผมใช้ Note ยี่สิบ Ultra ถ่ายนะผมไม่ได้ใช้โกผมไม่ได้ใช้ Canon ตัวนี้ถ่ายนะครับผมใช้ Note ยี่สิบ Ultra ถ่ายเนาะ เนี่ยดูกันได้เลย นี่นะครับซึ่งคลิปเนี้ยผมใช้ Note ยี่สิบถ่ายเป็นคลิปงานที่ผมถ่ายจริงๆนะครับนี่ และการถ่ายครั้งนี้ผมใช้โหมด Super Steady นะ นี่ถ้าเมื่อเมื่อดูผ่านเงาได้นะครับผมถือโทรศัพท์ แบบถ่ายเลยนะ เห็นถ้าเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับเห็นนะ เนี่ยผมถือโทรศัพท์ถ่ายด้วยมือเลยนะครับแล้วก็เนี่ย ดูภาพคือ Super Steady ทำมาได้ดีกว่าตัวเก่านะ นี่เนี่ย เนี่ยเห็นนะ เนี่ยคือช็อตอย่างเงี้ยมันจะมีการสั่นๆบ้างอันเนี้ยไม่มีเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยมันจะแบบเหมือน professional ขึ้นนะเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ย คือผมเปิด Super Steady Super Steady ถือว่าทำได้ดีกว่าตัวเก่าเหมือนกันนะ นะครับเนี่ยดูตอนหมุนตอนดูตอนนี้นะครับ เห็นไหมมันไม่สั่นเลยอ่ะมันนิ่งมากเหมือนเราใช้แบบ gimbal นะครับอันนี้ถือว่าเรื่องดีนะ อ่านะครับ นี่เนาะ นะครับผมแล้วก็มาเรื่องข้อเสียกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อเสียนะครับ ก็จะแบบตัวเครื่องค่อนข้างที่มีจะมีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะเครื่อง ก็ต้องสองร้อยแปดกรัมอ่ะก็ต้องเข้าใจอ่ะคือหนักมากนะครับ คือที่มันหนักเนี่ยเพราะมันมีกล้อง เยอะนะครับหนัก เล่นมือเดียวบางทียังมีเมื่อยอ่ะ <laughs> ผมพูดเลยมีแบบปวดมือมากเพราะว่ามันหนักมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็นี่เลยเวลาตัดคลิปผมอันนี้ผมใช้ตัดคลิปเลยนะเครื่องนี้เวลาตัดคลิปหลาย layer เนี่ยเครื่องจะมีแบบ ค้างแบบไม่กระตุกอะค้างแบบ เฮ้ย มันค้างแบบค้างแบบสุดยอดมากคือ คือมันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวเครื่องอะมันเป็นที่ชิปประมวลผลหรือแรมนะแต่เครื่องแบบค้างแบบ คือทำเครื่องไม่ปิดเปิดปิดเครื่องยังไม่ได้อะพูดง่ายๆนะครับต้องรอให้เครื่องมันหายค้างเองอะนะ แล้วก็ แล้วก็เครื่องมีค้างบ้างเวลาใช้งานหนักๆนะก็เพราะชิป Exynos นั่นแหละเนาะแต่ถ้าเป็นชิป Snap น่าจะไม่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็เรื่องนึงเลยที่ผมเพิ่งมาประสบปัญหาเจอเมื่อวานเนี้ยคือมันเป็นหลายรอบแล้วนะครับ คุยกับเพื่อนคอกลุ่มอยู่นะครับคอกลุ่มคุยส่วนตัวก็เป็นคือ เพื่อนผมจะพูดกับผมเลยว่า พีทโทรศัพท์เป็นไร ทำไมคุยโทรศัพท์อยู่ทำไมเสียงมันเหมือนไฟไหม้ช็อตไอ้รอบแรกก็คิดว่าไม่ใช่เครื่องผมหรอกเพราะเครื่องนี้ก็เพิ่งซื้อมาใช่ไหมแล้วเราซื้อมาตั้งห้าหมื่น นะครับคุยไปคุยมา สักวันหนึ่งเพื่อนบอกให้ลองพีทออกลองออกคอไปก่อนเพราะว่าลองอยากรู้ว่าเป็นอะไรเลยผมเลยก็ลองออกคอ เข้าคอปุ๊บ โอเคมันเป็นที่เครื่องนี้นะครับผมเลยก็เปลี่ยนมาใช้คอ iPad อ้าว iPad ไม่เป็นแต่ใช้คอเครื่องนี้ เป็นเสียงเหมือนไมค์ช็อตทั้งๆที่เครื่องนี้ก็ไม่เคยโดนน้ำนะครับ คือตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะว่า เครื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ในเรทราคานี้เดี๋ยวผมก็ต้องเอาเครื่องไปเข้าศูนย์เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มาคุยเรื่อง ข้อดีของกล้องเลยดีกว่าเนาะ กล้องกล้องเอากล้อง กล้องหลังมาก่อนแล้วกันเนาะกล้องหลังถ่ายรูปสนุกขึ้นนะครับถ่ายรูปดีขึ้นนะจากจากโน้ตสิบพัทนะก็ถือว่าถ่ายรูปได้ดีขึ้นกว่าถือว่าได้อัปเกรดขึ้นนะแล้วก็ ถ่ายรูปสนุกขึ้นเพราะเวลาเวลาถ่ายจะมีรู้ จะมีระบบสั่นนะทำให้รู้สึกเหมือนถ่ายจริงๆนะครับ เนี่ยลองดูเดี๋ยวผมลองปิดแบบถ่ายแบบนี้ดูนะ ลองปิดดูนะครับแล้วลองฟัง เนี่ยคือเครื่องมันสั่นเหมือนกล้องอ่ะเหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ผมใช้เนี่ย คือมันสั่นนะมันสั่นแบบชอบมากนะครับ เนี่ย กล้องหลังเนี่ยจะถ่ายสนุกเลย เนี่ยมันจะกึกกึกกึกอะชอบอันนี้ผมเปิดแบบ เป็นแบบเหมือนถ่ายคลิปไปด้วยนะ มันจะได้อย่างนี้นะครับอืม ตื้อดึงตื้อดึงนะครับผมแล้วก็ แล้วก็มีโหมด live photo พร้อมอัดเสียงเก็บไว้ในรูปนะครับเนี่ย ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมชอบเหมือนกันนะเวลาถ่ายแบบ เหตุการณ์เนี่ยอย่างคลิปนี้ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเสียงก่อนนะครับกดคำว่า view motion photo นะ นี่นะ นี่นะครับเห็นไหม หรือเอาเป็น นี่เอาเดี๋ยวหาก่อน หนึ่งคลิปนี้อ่ะในภาพนี้ เนี่ยนะมันจะมีเสียงฝนเสียงอะไรอย่างนี้ด้วย เนี่ยเห็นนะมันจะมีแบบเป็นคลิปเสียงเวลาเราถ่ายแบบ เนี่ย ถ่ายอย่างเงี้ย เนี่ยนะมันจะมีแบบเสียง เห็นนะครับเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือน iPhone <laughs> พูดกันก็พูดกันตามตรงเหมือน iPhone นะครับ อ่าแต่ ดีที่ให้มาผมชอบนะครับอย่างนี้ แล้วก็ วิดีโอวิดีโอถ่ายดีขึ้นนะครับนิ่งขึ้น แล้วไมค์ทำงานได้ดีขึ้นนะดีขึ้นเพราะมีโหมดที่มีโหมดให้สามารถใช้ไมค์ ไมค์ในการอัดเสียงหรือไมค์ ไมค์แบบไมค์ wireless ได้นะหรือจะซื้อ Galaxy Buds Live นะครับมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะในการถ่ายคลิปนะครับก็ไปที่วิดีโอเนาะ เดี๋ยวไปที่คำว่า more นะครับ นี่แล้วก็ไปที่คำว่า Pro Video ปึ๊บ นี่นะครับเห็นไหม ก็จะมีแบบ Omni Omni คือดังทั้งเอาเสียงมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่เนาะแล้วก็ front คือ ให้ดังเฉพาะข้างหน้า นะครับ front ให้ดังเฉพาะข้างหน้า หรืออันนี้ให้ไมค์ดังเฉพาะข้างหลัง นะครับผมข้างหลังเนาะคือข้างหลังก็ตรงนี้สิเออจะชี้มาตรงนี้ทำไมนะครับก็ดังเฉพาะข้างหลังหลังกล้องนะ ข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมเห็นไหมผมพูดปกตินะเสียงมันก็ดูแบบดังๆใช่ไหมครับแต่ผมลองปรับเป็นแบบด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเสียงมันจะ drop เพราะว่าผมไม่ได้พูดจากข้างหลังนะผมพูดจากข้างหน้านะครับ แต่ผมปรับเป็น Omni เหมือนเดิมนะเพราะว่า เราอัดทั้งหน้าทั้งหลังอยู่แล้วนะครับ นี่เราก็ปรับค่าแบบเดซิเบลอะไรอย่างนี้เนาะ วิดีโอเป็น Full เอช ดี สามสิบนะครับเนี่ยมันก็แจ้งหมดนะ นะเออนะครับผม แล้วก็เรื่องการเล่นเกม อาร์ วี นี่ผมถือว่าเล่นลื่นนะ เล่นลื่นเลยแหละลื่นแบบไม่ได้ลื่นอะลื่นเลยนะครับลื่นชอบเลยคือถูกใจนะครับแต่อัดอัดหน้าจอนี่ก็มีปัญหานิดนึงนะ <laughs> แล้วก็ พับจี เล่นลื่นแต่อัดหน้าจอก็มีปัญหาเหมือนกันนะ Call of Duty เล่นลื่นแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับอืมซึ่งเครื่องนี้ก็ทำให้ผมมีแบบเรื่องตลกตลกเกิดกับเครื่องนี้เยอะเหมือนกันอย่างเช่นตอนเล่นกับเพื่อนเนี่ย ตอนเล่นกับเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวขอเนี่ย เดี๋ยวขอปิดก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาคือเห็นไหม เนี่ยนะครับเนี่ย ตอนเล่นเนี่ยเห็นไหมมันก็จะลื่นๆเนี่ยนะเครื่องนะครับ นี่นะเนี่ยมันก็จะเป็น <laughs> นะครับผมเนี่ย ดูตอนช็อตอันนี้อันนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะแบบ เนี่ยลองผมให้ดูเอฟเฟกต์แล้วกันนะของตัวเกมนะครับ นี่นะครับรถถังเห็นไหม ดูไฟล์ของรถถังการยิงนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ผมปรับสุดนะที่คุณเห็นเนี่ยและอัดคลิปเลยคือ Call of Duty มันไม่ค่อยมีปัญหานะมันเป็นเหมือนเป็นเฉพาะบางรอบนะครับที่มันจะมีปัญหาเนาะ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหลายคนชอบไม่ชอบก็ขอโทษด้วยหรือ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับฮิแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ <laughs> ขอพูดเร็วหน่อยนะ เพราะว่า ง่วงนอนนะครับห้าทุ่มแล้ว เออ ดู โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time.